ลาน ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์ พระจอมปราช สุธรรม อันรู้จริง โปรดปวง ประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์เถิดท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชนในที่ นี้ สุขสุข เกษมศรี สมดังเจตนา เถิดนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพ พระวชิระกิจโกศล ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานี ผู้ดูแลโครงการพระมหาวีรชาติธีรสิทโธ ด็อกเตอร์ เจ้าวาด วัด สุจันท วนารามพระอธิการสมบูรณ์ สมลาโภ แล้วก็ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมทุกท่าน ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้ผมได้มีโอกาสได้มา พูดคุยสนทนาธรรมะในครั้งนี้ ซึ่งก็เดินทางมาจาก จังหวัดสระบุรีก็ประมาณ500กิโล นะฮะ แม้ว่าระยะทางจะยาวไกลแต่หัวใจเราใกล้กันเนาะ ครับก็ด้วยความเป็น พระภิกษุรูปหนึ่ง ที่ มีความรักแล้วก็ห่วงใย ต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ มีโอกาสได้ไปแสดงความคิดเห็น